ฌานเขาแปลว่าอะไร ฌานเขาแปลว่าการเพ่ง การเพ่งหรือการกำหนด กำหนดอะไรเพ่งอะไร อัสสาสะปัสสาสะ ลมหายใจเข้าออก ไปเพ่งทำไมกำหนดดูทำไม เพ่งดูลมนะมันสั้นหรือว่ามันยาวแล้วหายใจอ่ะ มันหยาบหรือมันละเอียด ถ้ามันละเอียดเข้าไปแล้วเนี่ย ในระหว่างเข้าระหว่างออก อัสสาสะปัสสาสะ เพ่งลมอย่างเดียวนั่นแหละ เมื่อหายใจเข้า อ๋อ เขาก็เรียกว่าเกิด ถ้าหายใจออก เขาก็เรียกกันว่าดับ เกิดดับเกิดดับอยู่แค่นี้หรือชีวะก็คือชีวิตเราอยู่กับลมหายใจ พอลมหายใจขาดก็ นอนยาวแล้วจริงไหม มันเป็นอานาปานสติมันเป็นมรณสติไปด้วยอยู่ด้วยกันตรงนั้นนะ อยู่ในระหว่างเกิดและดับนั่นแหละ อัสสาสะปัสสาสะลมเข้าออกมันละเอียดนั่นแหละ อยู่ในระหว่างสองอย่างเนี่ยเรียกว่ามัชฌิมา หายใจเข้าก็กามสุขันลิกาหายใจออกเป็นอัตตกิลมัฏฐา ทางสองข้างนี้อย่าไปแวะมันนะเห็นไหมล่ะเพราะเป็นทางสุดโต่ง ไม่ใช่ทางที่จะเห็นพระสัทธรรม ไม่ใช่ทางจิตที่จะเข้าไปสู่แห่งความสงบ เมื่อปล่อยวางทั้งสองทางนี้แล้วทั้งเข้าทั้งออกก็ไม่ต้องเอาแล้วปล่อยวางไปเลยเหมือนกับพระองค์ตอนเป็นเด็กคอยอย่างเดียวก็ปล่อยให้มันว่างหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยจิตก็ถึงเข้าสงบเข้า นี่คือการเดินสมาธิเข้าสู่มัชฌิมาปฏิปทา